ห็นเจียไรสาย M top นะครับขนาด4นิ้วนะผมตัวนี้เป็นรุ่นงานหนักนะครับผมนี่นะครับรุ่นนี้ก็จะให้มาพร้อมกับแบต4แอมป์นะครับผมรุ่นงานหนักนะครับสังเกตง่ายๆนะครับต้องมีคําว่า industrial เขียนที่ตัวเครื่องนะครับผมถ้าไม่มีเขียนแปลว่าไม่ใช่งานหนักนะครับเดี๋ยวนี้มันเป็นมาตรฐานใหม่นะครับถ้าของที่เป็นรุ่นสําหรับงานอุตสาหกรรมจริงๆจะต้องมีเขียนกํากับนะครับที่ตัวเครื่อง แล้วก็พิเศษนะครับตัวนี้ก็จะเป็นรุ่นใหม่นะครับบัตเลสนะครับปอดก็คือมอเตอร์ไม่ใช้แปลงฐานนะครับผมมอเตอร์ไม่ใช้แปลง่านมันก็จะดีกว่ารุ่นเก่าที่ใช้แปลงฐานก็คือมันจะแรงกว่าเดิม2องถึงสาเท่านะฮะเดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดรอบๆตัวเครื่องกันนะครับผมตัวเครื่องนะครับก็ทํามาจากพลาสติก ABS หุ่มนะครับแล้วก็มียางกันลื่นให้นะครับถือจับได้สะดวกสบายนะําน้ำหนักเครื่องรวมแบตนะครับประมาณ2กิโลนิดๆนะครับไม่ค่อยหนักกนาครับมือเดียวสบาย มีด้ามจับให้นะครับผมตรงนี้ก็จะเป็นสวิต์ปิดเปิดนะครับผมตรงนี้ก็เป็นตัวล็อกใบนะฮะนี่นะครับแล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นสวิต์ปรับรอบได้นะครับรอบเร็วรอบช้านะครับผมเพียงแค่กดตรงนี้นะครับผมนี่นะครับเดี๋ยวดูสเปคข้าวๆนะครับก็ตัวนี้นะครับปรับได้สามระดับนะครับก็คือสามพันรอบหกพันรอบแล้วก็เก้าพันรอบนะครับผมใช้ใบสี่นิ้วนะครับผมนี่นะครับ เดี๋ยวให้ช่างลองยกขึ้นมาดูหน่อยครับลองเปิดเครื่องให้ฟังเดี๋ยวฟังเสียงนะครับลองปรับสปเิดครับ นี่นะครับเสียงเครื่องประมาณนี้นะครับเวลาเราใช้งานก็ปรับสปีดนะครับแล้วก็ที่สําคัญนะครับตัวนี้สามารถเช็คไฟสถานะแบตได้นะครับกดที่ตรงนี้นะครับนี่นะครับตอนนี้ก็เหลือยูขิดเดียวครับแบตค่อนข้างอ่อนนะพอดีผมไม่ได้ชาร์จทิ้งไว้นะฮะก็ฝากไว้ด้วยนะครับผมหินเจียไร้สาย m top นะครับผม4ี่นิ้วเดี๋ยวมาแกะกล่องหินเจียไร้สายของ m top นะครับผมต่อข้างนอกก็จะได้กล่องพลาสติกแข็งแรงนะครับมีหูหิ้วให้นะครับน้ำหนักยกนะครับก็ประมาณสามกิโลนะรวมทั้งหมดในกล่องครับสามโลนิดๆนนะครับ ข้างหน้าก็จะมีปั๊มเอ็มอนะครับตัวนูนนะครับก็อันนี้เราจะเป็นสิปล็อกนะครับแข็งแรงทนทานนะครับกล่องให้มาค่อนข้างหนานะครับผมก็เปิดมานะครับก็จะเจออันนี้ก่อนเลยนะครับตัวขันบังใบนะครับต่อคู่มือมีที่ชาร์จนะครับผมที่ชาร์จก็เป็นแบบชาร์จเร็วด้วยนะครับแล้วก็มีใบตัดให้นะครับแบบ 4m ให้หนึ่งก้อนนะครับผมในชุดก็อันนี้ก็จะเป็นบังใบนะครับ ก็หินเจียรพร้อมด้ามจับนะครับหนึ่งเครื่องนะฮะก็สินค้าตัวนี้นะครับรับประกันให้หนึ่งปีเต็มนะครับผมลูกค้าที่ซื้อกับทางร้านก็เดี๋ยวทางร้านจะลงทะเบียนรับประกันให้นะครับข่อฝากไ้ด้วยนะครับเจียาลายสายของ m อ o มตัวท็อปนะครับผม But Day and all night, we'd stay up. It felt so right. We were so young, we were so dumb. We would get drunk and then hook up. We were okay, we were alright. Staying awake till the sunrise. We were in love, couldn't stop us like a good drug. Yeah. Never run We off. hook up in my car, driving so far. Play. You'd show me your world let down our guards, think with our hearts, stare at the stars, we would never apart. Drinking too young, way too much fun out in the sun. Loving when he's gone Took you too pride.